ญาตมอบให้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวบทเพลงที่ขอขึ้นมา บทเพลงนี้เป็นบทเพลงที่หลายท่านชื่นชอบนะคะไม่มีวัน อย่าหวังว่าฉันจะคุกเข่าให้แม้จะปวดปวดร้าวเพียงใด คราวนี้คงไม่มีวัน ไม่มีน้ำตาไม่มีคำลาไม่ขอตื่นตัน ไม่มีแม้สิ่งผูกพันไม่มีวันหวนกลับไปหา อย่าหวังว่าฉันยังฝันอะไร แม้จะเกิดมีแค่ดวงใจ คงสูญไปจากอุรา สิ้นกันแล้วเราสิ้นความมัวเมาสิ้นคำบัญชาสิ้นความรักสิ้นเมตตา สิ้นวาสนา กันที อย่าเพียงปนน้ำถึงเพียงหยด ช่างรุนแรงเหมือนกรด รักราดบนดวงชีวิต กว่าจะรู้ กินใจเสียกร่อนเต็มทีเกือบจะสายเกือบสิ้นดี เกือบไม่มีที่อยู่เป็นคน ช่วยร้องหน่อย สาบแล้วความรักไม่ขอปองใจ ล้างคำเก่าสิ้นสูญกันไป อย่าหวนมาใกล้ คน อุทิศเคราะห์กรรมจากความทรงจำห่างไกลกมลสาบอุทิศบาปเวรจงดล ให้แก่คนเป็นมารหัวใจ คุณโซ่พี่แดง ด้านหลังจ๋าโบกมือให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ น่ารักมากขอบคุณมากเลย โอ้ยพี่แอนโทนี่สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู สาบแล้วความรักไม่ขอปองใจ ล้างเก่าสิ้นสูญกันไป อย่าหวนม ใครคน อุทิศเคราะห์กรรมจากความทรงจำห่างไกลกมลสาบอุทิศบาปเวรจงดลให้แก่คนเป็นมารหัวใจ ครูโอครูโอครูโอ ครูโอกับคุณครูเป็ดขอบพระคุณมากเลยหัวหน้า ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตมอบหนึ่งบทเพลงเป็นกำลังใจให้แฟนเพลงต้นข้าวทั่วประเทศเลยนะคะ สู้กับงานอย่างมีกำลังใจนะจ๊ะ อะไรแม่แดงเป็น partner จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอก มาเล่นละครบทชีวิตหนัก จากพ่อแม่มา พบว่าคนไม่รู้จัก จากคนที่รัก จำลามาหางานทำ หาดเหงื่อต่างน้ำช้ำอยู่กับงาน ขยันทุกวันด้วยความรู้ทัน แต่จะยากเท่าใด ใช้แรงแลกเงินเช้าค่ำแต่มันต้องช้ำทำมาหาได้ไม่พอ หมดแรงอ่อนล้า นี่แหละนะ ตกงานบ่อยครั้ง มันท้อมันตรมเพียงใด ช้ำใจปวดร้าว กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอกขอบคุณค่ะ ลาแล้วละครบทชีวิตเศร้า ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้าานเรายังมีพ่อแม่เฝ้ารอ ขอเสียงคนสู้งานหน่อยจ้า ขอบคุณค่ะเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะตราบใดที่พ่อแม่เหนื่อยนะคะให้รู้ว่ามีต้นข้าวอยู่ข้างๆนะคะ ย่านี โบกมือหน่อย จ้า เอาช่วยร้องหน่อยนะจ๊ะท่อนฮุกจ้า หมดแรงอ่อนล้า นี่แหละนะคนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงหลอกตกงานบ่อยครั้งเงินซื้อข้าวยังไม่พอ ท้อมันตรมเพียงใด ช้ำใจ ปวดร้าว แดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน ละครบทชีวิตเศร้า ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่าพร้อมกันกลับมา ยังมีพ่อแม่ เฝ้ารอ ขอบพระคุณมากๆจ้า มาทางนี้อีกแล้วเหรอคะ มาทางนี้ก็ต้องโบกมือให้ย่านีสิจ๊ะ ย่านีรักนะ รักนะจุ๊บจุ๊บ โอ้ยตังค์โอนบ้างนะ นิ่งเชียว ขอบคุณค่ะแซวย่านะคะก็ขอประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะคะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะพบกับต้นข้าวสุปรียา และสอนสุพรรณโชว์ได้ที่วัด วัดอะไรคะอาจารย์คะ นั่นไงเหมือนหนูเลยแหละ หนูเหมือนอาจารย์แหละไม่รู้คิวงานนะคะวัดนครชื่นชุ่มนะคะพุทธมณฑลสายสี่ใกล้ๆนี่เองใช่ไหมคะ ใช่เพราะที่นี่ก็พุทธมณฑลสายห้าใช่ไหมคะ ก็สองกับสามบวกกันไงแม่เมื่อกี้เราคุยกัน สอง สามบวกสอง แล้วอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าสองบวกสามได้ไหมคะ ได้ห้าแต่ถ้าสองบวกห้า ไม่รู้แล้ว <laughs> อะไรเนี่ย ระ คุยอะไรกันเนี้ยค่ะอย่าลืมนะคะวัดนครชื่นชุ่มนะคะใกล้ๆนี่เองเนาะพุทธมณฑลสายสี่นะคะอย่าลืมไปพบกันเยอะๆนะจ๊ะ ไปไหมคะไปไหม ไปเนาะ วันไหนนะคะวันที่สิบเก้า ไหนใครจะไปอ๋อหนึ่งกุมภา หนึ่งหนึ่งกุมภานะคะ สิบเก้าจะไปไหนเนี่ยไหนใครจะไปชูมือขึ้น น้อยจังเลยใครที่ไม่ชูนี่ไม่ไปเหรอคะ ไม่ไป อ๋อกลับบ้าน อะไรนะคะ ฮะ ไป ไม่คุยกับแม่แล้ว อะไรนะคะ บ้านอยู่นั่น บ้านอยู่ กระบี่